เข้ามาจากจังหวัดสงขลานะครับนั่นก็คือคดีของสจ.กอล์ฟกับลูกสมุนกีกี้จำนวนเจ็ดคนนะครับที่โดนข้อกล่าวหารุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลหน่วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลที่จังหวัดตรังนะครับเป็นการสั่งกระทืบต่อหน้าประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายนะแล้วคนที่ถูกกระทำนั้นก็เป็นถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็คือกลางขั้นสุดอะนะอายุแค่ยี่สิบแปดปีพฤติกรรมขนาดนี้แสดงว่าที่ผ่านมาต้องไม่ธรรมดาถึงกล้าทำขนาดนี้นะครับไม่มีวุฒิภาวะไม่มีสติยั้งคิดนะในแชทเนี่ยลูกน้องยังจะมีสติมากกว่าเลยนะลูกน้องมันยัง ลูกน้องมันยังถามลูกพี่มันเลยบอกว่า รอให้มันเลิกงานก่อนไหมนะ รอให้มันเลิกงานก่อนไหมลูกพี่นะครับเออปรากฏว่าไม่ได้รอให้เลิกงานแล้วครับลูกลูกน้องถามว่าจัดเลยไหมจัดเลยไหม ปรากฏว่าลูกพี่สั่งบอกจัดเลย จัดทันทีจัดตอนนี้แสดงว่าป่าเถื่อนเป็นอย่างมากไม่รู้นะฮะว่าเลือกกันเข้ามาเป็นสจได้อย่างไรสำหรับพื้นฐานของคนที่ทำแบบนี้ ขนาดตำรวจมันยังกระทืบขนาดนั้นนะนะกับชาวบ้านเนี่ยมันจะเห็นหัวไหมล่ะ นะกับประชาชนกับคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปมันไม่ได้มีจิตใจที่จะมาเป็นอาสา ของคนที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนไม่มีภาวะความเป็นผู้นำที่จะปกป้องผู้อื่นนะครับเราก็ต้องหนักแน่นชัดเจนนะครับไม่งั้นประเทศชาติเนี่ย เสียหายนะครับ ล่าสุดก็โดนข้อหาเพิ่มเข้าไปก็คือซ่องโจรนะก็สมควรนะครับก็คือคบค้าสมาคมกันหลายคนนั่นแหละเกินห้าคนขึ้นไปสั่งการคนเป็นสจโดนข้อหาซ่องโจรแล้วตอนนี้กำลังตรวจสอบเรื่องของยาเสพติดเรื่องของธุรกิจต่างๆเรื่องของเว็บพนันว่าจะไปมีส่วนพัวพันแล้วก็เกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นะครับนะก็คือตรวจสอบยกแผงกันเลยทีเดียวเพราะว่าคนใกล้ตัวของสจก๊อฟเนี่ยแต่ละคนประวัติก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับแต่ว่าประเทศชาติมันจะเจริญงอกงามได้เราจะปล่อยให้คนแบบนี้เนี่ยขึ้นมามีอำนาจขึ้นมาเป็นตัวแทนขึ้นมาเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ยังไงก็ต้องช่วยกัน แล้วงานนี้ตำรวจกว่า สองแสนสามหมื่น คนทั่วทั้งประเทศเขาก็ไม่ยอมครับ เพราะมันไม่ต่างอะไรไปจากการเหยียดหยามศักดิ์ศรีข้าราชการตำรวจนะผบตรโดยท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรก็สั่งการให้ พลตำรวจเอกธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้ช่วยผบตรแล้วก็เป็นที่ปรึกษาพิเศษของผบตรเนี่ยนะครับลงพื้นที่ไปกำกับคดีด้วยตนเองเพื่อให้เกิดความโปร่งใส เพราะไม่แน่ใจว่าตำรวจในพื้นที่จะมีความสนิทสนมกัน หรือว่าจะมีอิทธิพลทางการเมืองเพราะต้องไม่ลืมว่า พ่อของสสก๊อฟเนี่ยแกก็เป็นสสด้วยนะครับเอ้ยพ่อของสจก๊อฟแกเป็นสสด้วยนะครับแต่คุณพ่อก็บอกแล้วนะครับว่าจะไม่ใช้อิทธิพล อำนาจหน้าที่ทางการเมืองเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง พรรคประชาธิปัตย์เองก็ประกาศว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีใครช่วยเหลือได้และก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรค วันนี้จะนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดสงขลาฝากขังในผลัดแรกนะฮะ ต้องรอดูว่าศาลจะให้ประกันหรือเปล่าตำรวจคัดค้านอยู่แล้วนะครับตำรวจคัดค้านประกันตัวก็ต้องดูว่าศาลจังหวัดสงขลาเนี่ย นะจะให้ประกันตัวหรือไม่ถ้าให้ประกันตัวผมว่าคนก็วิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองอะนะครับว่า คดีมันชัดแบบนี้มันไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหานะคุณผู้ชมผมจะบอกคุณผู้ชมก่อนคือมันไม่มีคดีอะไรชัดเท่าคดีนี้คลิปก็มีพยานก็มีพยานก็ไม่ได้มีแค่คนสองคนนะเต็มคูหาการเลือกตั้งอ่ะประชาชนไปเลือกตั้งเพราะนั้น หลักฐานเนี่ยมันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ขนาดนี้ถ้าศาลให้ประกันเนี่ยผมพูดตรงๆนะ นะประชาชนก็คงวิพากษ์วิจารณ์กัน ทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะคือจะใช้คำว่าก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนกันแล้วนะคุณผู้ชม ทีนี้อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือตำรวจเขายอมไม่ได้ แล้วก็ต้องสั่งสอน นะคือต้องเชือดไก่ให้ลิงดูบ้างไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวไอ้พวกนักเลงเดี๋ยวไอ้พวกอันธพาลต่างๆเนี่ยนะครับมันไม่กลัวตำรวจขึ้นมานะ มันไล่กระทืบตำรวจบอกเอ้ยเลียนแบบสจ.ก๊อฟไงไม่เห็นติดคุกเลยสมมติวันข้างหน้านะครับ นะ มันเกิดเลียนแบบขึ้นมาเนี่ยมันจะวุ่นวายนะบ้านเมืองนี้จะกะลียุคนะครับ นะถ้าหากว่า มี กลุ่มพวกนักเลงหัวไม้เนี่ยนะครับ ไปซัดตำรวจคาโรงพักไปซัดตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่บ้านเมืองมันจะกะลียุคเพราะฉะนั้นต้องเชือดไก่ให้ลิงดูเพราะฉะนั้นต้องเป็นให้ต้องทำคดีให้เป็นเยี่ยงอย่างบางครั้งก็ต้องใช้หลักรัฐศาสตร์เนี่ยเข้ามาประกอบด้วยนะครับในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย นะของประเทศชาติบ้านเมืองนะอันนี้ก็ต้องว่ากันแบบตรงไปตรงมาในสไตล์ของการปกครองประเทศ ล่าสุดครับเพจ Insight เพจวงใน ก็คือเพจดาวแปดแฉกเขา Insight นะเขามีแหล่งข่าวเป็นตำรวจเยอะนะ ดาวแปดแฉกนี่เขาไม่ธรรมดา เขาบอกว่าด่วน เตรียมพิจารณาโอนสำนวนคดีสจ.ก๊อฟ แล้วก็พวกทำร้ายตำรวจตชดบริเวณคูหาเลือกตั้งจากสภ.เมืองสงขลา มาให้กองบังคับการกองปราบปรามรับผิดชอบแล้วก็สะสางคดีเพื่อทำการถอนรากถอนโคนกันต่อไป คือถ้าใช้คำว่าถอนรากถอนโคนเนี่ยนะครับก็คือเครือข่ายผู้มีอิทธิพลการทำมาหากินเกี่ยวกับเส้นเงินต่างๆเนี่ยก็จะต้องได้รับการตรวจสอบด้วยนะครับชัดเจนไหม นะศาลคดี เตรียมพิจารณาถอนรากถอนโคน คุณผู้ชมเห็นควรด้วยไหมอ่าคุณผู้ชมฟังอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะเห็นควรด้วยไหมที่จะโอนคดีของสจ.กอฟมาให้กับตำรวจกองปราบกองบัญชาการสอบสวนกลางที่มีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ยเป็นผู้บัญชาการสอบสวนกลางสะสางเรื่องนี้ คือตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยอำนาจในมือเขาเยอะนะเขามีทั้งตำรวจไซเบอร์ตำรวจปอท ตำรวจปอส กองปราบเขามีหลายหน่วยงานนะที่เป็นตำรวจเฉพาะทางนะสมมติว่าอยากตรวจสอบเส้นเงินเนี่ยโอ้ง่ายเลยตำรวจไซเบอร์เดี๋ยวจัดให้ครับ ตำรวจไซเบอร์จัดให้งามๆเลยตรวจเส้นเงินเนี่ยดูอย่างคนล่าสุดไอ้อะไรนะไอ้ไอ้เอ็มเอกชาติอ่ะ ไอ้เอ็มเอกชาติอ่ะเขาตรวจเส้นเงินไปเส้นเงินมาโดนยึดทรัพย์ไม่รู้กี่ร้อยล้านเป็นไงล่ะเพราะนักแข่งรถจบป หกอ่ะนะรู้จักทำมาหากินน่ะที่บอกว่ารู้จักทำมาหากินครับมันผิดนักเหรอนะครับสุดท้ายก็โดนตำรวจไซเบอร์เนี่ยถ้ามาอยู่ที่กองปราบกองปราบหรือกองบัญชาการสอบสวนกลางก็อยู่หน่วยงานเดียวกันก็สามารถที่จะให้ตำรวจไซเบอร์เอาไปเช็คเส้นเงินหน่อยสิ ตอนนี้เขาไม่ได้เช็คแค่เอ่อ แค่มันแค่เส้นเงินของคนคนนั้นนะครับนะไม่ได้ไม่ได้อยากชี้โพงให้กระลอกนะเขาเช็คหมดนะคนรอบตัว คนรอบตัวเขาเช็คหมดเพราะเดี๋ยวนี้ชอบใช้วิธีการให้เอ่อให้ม้านะให้ใช้บัญชีม้า ม้าโดยสมัครใจด้วยนะนะครับเขาเช็คหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าหวังนะครับถ้าไปทำไม่ดีนะแต่ถ้าทำแต่ถ้าไม่ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวมันก็มีง่ายๆแค่นั้นเนี่ยนะครับ เอ่อส่วนเรื่องของพนันเหรอก็ไซเบอร์ไง นะครับอ่าไซเบอร์ มีคุณผู้ชมว่าภาคเก้าทำได้โอนให้กองปราบเห็นสมควรครับผมก็ว่างั้นนะคือเพื่อความโปร่งใส เพื่อความแฟร์ เพราะว่าคุณเป็นนักการเมืองในพื้นที่ นะพ่อคุณก็เป็นแม่คุณก็เป็นนักธุรกิจใหญ่โตในพื้นที่สังคมไทยมันเป็นระบบอุปถัมภ์มันรู้กันอยู่แล้วว่า ว่า มันมีระบบอุปถัมภ์อ่ะก็คือร้อยทั้งร้อยยังไงเสียครอบครัวคุณก็ต้องรู้จักกับผู้กำกับ ร้อยทั้งร้อย ครอบครัวของสจ.กอล์ฟเนี่ยยังไงก็ต้องรู้จักกับผู้กำกับครับคือต้องรู้จักกันเลยล่ะ เราว่ากันตามตรงเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมีความสนิทสนมกันรู้จักมักจีกันเนี่ยนะครับเพื่อความแฟร์ไงก็โอนคดีให้กับกองปราบกองบัญชาการสอบสวนกลางเขาจัดการเพื่อที่จะได้สิ้นข้อครหาถ้าตัดสินมาแล้วคุณไม่มีความผิดอ่ะคุณก็สง่าผ่าเผยเลยนะว่าโอ้โหนี่ระดับกองปราบมาตรวจสอบเราแล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกติมากไปกว่าการกระทืบตำรวจตชดเนี่ยนะครับมันก็จะโปร่งใสทันทีเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็มองโลกในแง่ดีมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าจะให้กองปราบเข้ามาตรวจสอบนะครับนี่ฮะนี่คือข่าวสารล่าสุดนะฮะที่ผมเอามารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบหากช่วงท้ายของรายการชื่นชอบยุคนก็